สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดคำพูดปู่ไวยพงษ์ถึงน้องปีใหม่ ในวันที่คุณตาไม่อยู่ แอฟสุดซาบซึ้งใจถึงกับรีบคอมเมนต์ตอบกลับทันที เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟ ทักษอรเพิ่งสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญไป โดยภายในงานก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์น่าประทับใจ อย่างครอบครัวของอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์ที่ได้ยกครอบครัวมาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ไวยพงษ์เตชะณรงค์ คุณย่าภัสราเตชะณรงค์ และพี่น้องของสงกรานต์เตชะณรงค์ที่มาร่วมส่งกำลังใจให้ครอบครัวแอฟ ทักษอร แม้จะเลิกรากันไปแล้วเป็นเวลานาน ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไวยพงษ์โพสต์รูปคู่กับหลานสาวน้องปีใหม่ พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า คุณตาเป็นทางช้างเผือกอยู่บนฟ้า ปู่จะเป็นแท็กซี่ให้ปีใหม่ อยู่ทางนี้สบายสบาย ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยว่า ขอบพระคุณค่ะคุณปู่ ด้วยรักและเคารพค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ